สวัสดีค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้มาตัดแว่นตาที่ร้านแว่นตาอายสไตล์นะคะ ก็คือเดินก้าวเข้ามาครั้งแรกพนักงานก็มีการทุกท่านมีการต้อนรับดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สอบถามดูแลดี แล้วก็ตอนช่วงที่วัดสายตาค่ะ ก็วัดละเอียดมาก วัดถึงขั้นว่าเอา ภาพตาเรามาดูเลยว่าตาเราเป็นยังไง มีอาการยังไงหรือมีวุ้นในตาไหมหรือว่าตรงไหนที่ แล้วก็แนะนำถึงขั้นว่าวิธีการถนอมสายตาให้ทำยังไงก็คือให้กลับไปบ้านทุกๆวันนะคะ ก็ถ้าว่างก็เอาน้ำอุ่นประคบที่ตาสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ยเพื่อให้ถนอมสายตาเราได้อย่างดีอะไรเงี้ย แล้วก็ ทุกๆท่านบริการดีมากค่ะ แล้วก็พอ มารับแว่นก็มีการเช็คละเอียดมากเลยค่ะ เช็คทุกตรงแม้กระทั่งขาแว่น อะไรทุกอย่างค่ะ ตอนนี้ชัดมากประทับใจมากค่ะ จริง ๆ ค่ะ ก็จะแนะนำท่านท่านท่านอื่นหรือคนที่รู้จักนะคะให้มาตัดแว่นที่ร้านแว่นตาไอสไตล์นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่หวานมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ประทับใจค่ะ
อืม
โอ้ไม่ใช่